Tricky Brains หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง โจชิงฉือและหลิวเตอหัวกลับมาเจอกันอีกครั้งในภาพยนตร์เรื่องคนกัดคนที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและมุกแกล้งสุดบ้าคลั่ง โดยมีสองนางเอกสาวสวยแห่งยุคอย่าง กวนจือหลิน และชิวซูเทือนมาร่วมสร้างสีสัน ในเรื่องนี้โจชิงฉือรับบทเป็นนักเชิดมืออาชีพที่ถูกว่าจ้างให้ไปแกล้งและทำลายชีวิตของผู้จัดการหนุ่มสุดแบบอย่างหลิวเตอหัว เขาปลอมตัวเป็นน้องชายที่หายสาบสูญไปนาน และเริ่มแผนการแกล้งสุดป่วนในบ้าน แต่เมื่อเวลาผ่านไปความสัมพันธ์แบบพี่น้องจอมปลอมกลับกลายเป็นความผูกพันที่แท้จริงทำให้เขาต้องเลือกระหว่างภารกิจกับความรู้สึกของตัวเอง ภาพยนตร์ทำรายได้ไปถึง สามสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ฮ่องกง สะท้อนให้เห็นว่าการกลับมารวมตัวกันของสองซูเปอร์สตาร์ยังคงดึงดูดผู้ชมได้อย่างมหาศาล และแม้จะมีข่าวลือถึงความขัดแย้งไม่ลงรอยกันของทั้งคู่ แต่สุดท้ายผลลัพธ์ที่ออกมาก็พิสูจน์แล้วว่า ความต่างคือความลงตัวที่สมบูรณ์แบบสำหรับคู่หูคู่นี้ค่ะ คนเล็กต้องใหญ่ซินจิงหมูเวน Fist of Fury หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ความฝันของโจซิงฉือที่หลงรักบรูซลี ถ้าจะพูดถึงไอดอลในดวงใจของโจซิงฉือ หลายคนอาจจะรู้มาบ้างนะคะว่าก็คือ ปรมาจารย์กังฟูผู้ยิ่งใหญ่อย่างบรูซลี เพราะในวัยเด็กโจซิงฉือดูหนังของบรูซลีครั้งแรกก็หลงรักและใฝ่ฝันอยากจะเป็นอย่างเขา แต่ชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายค่ะ โจซิงฉือต้องผ่านบทตัวประกอบกิ๊กก๊อกอยู่หลายปี โผล่มาปุ๊บ ตายปั๊บก็ออกจะบ่อยนะ แต่แล้ววันของเขาก็มาถึงค่ะ เมื่อมีชื่อเสียงโด่งดังและผู้จัดให้ความเชื่อมั่น เขาก็ได้สานฝันในวัยเด็กในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง